นี่เป็นภาพอินทผลัมพันธุ์มาฮีสีเหลืองที่มีรสชาติกรอบหวานอร่อย ลูกใหญ่สมบูรณ์ระดับเกรด เอ บวก ที่ให้ผลผลิตเป็นปีแรก ซึ่งเป็นของนางอมรรัตน์ราชโคตรเกษตรกรชาวบ้านน้ำจ้อย ตำบลเลืองใต้ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ที่ทำการปลูกไว้ภายในสวนเกษตรจำนวน สามสิบ ต้น ควบคู่กันไปกับการทำสวนฝรั่งหงเป่าสือ ปัจจุบันอินทผลัมสามารถให้ผลผลิตจำนวน ยี่สิบ ต้น หรือราวๆกว่า สองร้อย จัน และคาดว่ากลางเดือนนี้จะเริ่มทยอยตัดไปจำหน่าย สร้างรายได้ที่ดีให้กับทางสวน โดยนางอมรรัตน์ราชโคตรเกษตรกรชาวบ้านน้ำจ้อยบอกว่า ภายในสวนเกษตรแห่งนี้มีพืชที่โดดเด่นได้แก่ฝรั่งหงเป่าสือและอินทผลัม โดยอินทผลัมปลูกได้ประมาณ สี่ ปีแล้ว และปีนี้เริ่มแทงช่อจำนวนมาก จึงได้ทดลองผสมเกสรด้วยตนเอง โดยไปซื้อเกสรตัวผู้มาทำการผสม ปรากฏว่าสามารถให้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ ถือว่าประสบความสำเร็จติดผลที่ดก และให้ลูกที่สมบูรณ์รสชาติดีหวานกรอบ จากการทดลองชิมมีระดับความหวานที่ดี โดยผลผลิตคาดว่าสัปดาห์หน้าก็จะเริ่มทยอยตัดไปจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งจะสร้างรายได้ที่ดีให้กับทางสวน และในอนาคตข้างหน้าก็มีแนวความคิดที่จะทดลองนำพันธุ์ที่มีลูกสีแดงมาปลูกเพิ่มควบคู่กันไป เพราะการจำหน่ายอินทผลัมก็ถือว่าราคาดี หากลูกสีแดงและมีสีสันสวยก็เป็นที่นิยมของลูกค้า น่าจะสร้างรายได้ที่ดีเป็นเท่าตัว อีกอย่างตนเองก็มีความรู้และประสบการณ์ในการปลูกอินทผลัมมาพอสมควร จึงสามารถปลูกให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ผลดก และการปลูกก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับ